สวัสดีค่ะ มาพบกับ Giraffe Jaja อีกเช่นเคยวันนี้เราจะมาเล่นเกมไอโตะรีเรน Mung-Ming ซึ่งเกมนี้เอามาจากท่านพี่ไอโตะและท่านพี่กิบปุรีนะคะ ซึ่งความจริงแล้วไอไปส่องดูมาตั้งนานตั้งแต่สมัยเก่าแล้ว ซึ่งเกมนี้สร้างมาตั้งหลายวันก่อนแล้วนะ ซึ่งก็เคยดูอยู่บ้างนะ แต่จำไม่ได้แล้วอ่ะ ก็เลยไปดูของพี่ไอโตะกับพี่กิบปุรีมา บางทีอาจจะหูแบบหน้าตาเฉยก็เพราะ Giraffe ไปดูของคนอื่นมา เออ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอดีเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเล่นกันเลย let's go ซึ่งเกมนี้เราจะได้รับเล่นเป็นพี่ไอโตะนะฮะ ฮัลโหลไอโตะ เดี๋ยวอย่าทำเสียงดีๆ ฮัลโหลไอโตะ <laughs> ไม่ใช่ อย่างที่นัดไว้ เจอพรุ่งนี้เจอกันนะ อย่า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 ทำเสียงสิ อันนี้มัน พ่อเขาจะมาหรือยังนะ อันนี้ท่านพี่ไอโตะได้นอนเลย ก็คือใครรู้กันแล้วอะ ไม่มากันเลยแฮะสงสัยเราไปก่อนเวลามากไปหน่อยทำเสียงให้เฮ่หน่อย เฮ้อ เฮ้อง่วงจังเด็กงีบเลยดีกว่า เสียงเออวะ อืมง่วงจังอ่ะพี่ไอโตะคะงีบเร็วไปหน่อยหรือเปล่าขอขอกี่ขอกี่ เอออย่า กี่โมงแล้วเนี่ยนาฬิกาไปเดินแล้วสงสัยหาจะเอาแล้วไหนนาฬิกาหายอ่ะมันเขายังไม่มาเลย เยียวเยียวเยียวเดี๋ยวนะ ไม่มีนาฬิกา เยียวเยียวเยียว นี่มันอะไรเนี่ยทำไมเราถึงมีหูกระต่ายบนหัวล่ะ ก็พี่ไปขโมยหูของพี่ไมค์มาไง ไม่ใช่ละ โอ้ยดึงไม่ออกเลยอ่ะ รอแป๊บ ดึงไม่ออก นี่ที่ไหนเนี่ย ตรงนี้มันเป็นถนนนี่ รู้สึกไม่ดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save บอทแป๊บ กังวลไม่ดีเลย